สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ จะได้ไม่พลาดรถใหม่ที่มานำเสนอนะครับ สำหรับคันนี้ชวนมาชมนะครับ เป็นในส่วนของ Honda CRV เครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ เครื่อง VTEC ตัวปี สองพันสาม นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ สภาพรถโดยรวมก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ เดิมๆโรงงานนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบสายท่องเที่ยวสายครอบครัว หรือแม้กระทั่งสายค้าขาย ก็ครบเครื่องในหนึ่งคันนี่แหละครับสำหรับครอบครัวก็คุ้มค่า สำหรับค้าขายก็ได้ประโยชน์นะครับ เอาไปสร้างมูลค่าได้เงินแน่นอนนะครับ ยิ่งสายท่องเที่ยวยิ่งคุ้มสุดๆนะครับ เพราะว่าคันนี้ก็ครบเครื่องนะครับ เพราะว่าเป็นห้าที่นั่งแล้วก็มีแคปข้างหลังที่กว้างมากใส่ของได้สบายๆนะครับ เครื่องยนต์ดีนะครับ ออกตัวได้แรง คันนี้เป็นน้ำมันล้วนนะครับ ไม่เคยผ่านแก๊สมาก่อนนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีสภาพสมบูรณ์นะครับ ไปทดลองขับได้เลยนะครับ เอ บี เอส Airbag กระจกไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปนะครับ ในรุ่นของเขา ก็ถ้าภาพ ถ้าพร้อมสนใจก็ไปดูนะครับ ภาษีไม่ขาดเอกสารพร้อมโอนนะครับ ราคาที่เปิดมาก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็เจรจาต่อรองได้แน่นอนครับ ทรงสวยนะครับ สภาพแบบนี้ก็เดิมๆมาจากโรงงานเลยนะครับ ถ้าใครชอบและกำลังมองหา เอาไปใช้งานก็ยังคุ้มค่านะครับ ถ้าทรงนี้เป็นปีใหม่ๆอย่างที่เคยบอกนะครับ สี่ห้าแสนขึ้นหมด Fortuner Innova Pajero อะไรก็แล้วแต่ แต่นี่ยังเป็นทรงที่ไม่ตกยุคมันใช้งานได้จริง แล้วก็ราคาไม่แรงนะครับ ไปดูว่าถ้ามันใช้งานได้ก็เอามาเลยครับ เพราะว่ามันคุ้มครับราคาแบบนี้ เอามาเก็บมาทำก็ค่อยว่ากันไป ถ้าดูแล้วมันใช้งานได้อยู่ก็จัดเลยครับ ถ้าใครกำลังหา สำหรับครอบครัวก็ถือว่าคุ้มนะครับ เอาเป็นว่าทรงสวยใช้งานได้จัดเลยครับ ถ้าชอบ ถ้า ถ้ามีทุนวิ่งมาไม่ ไม่เกิน สามแสน นะครับ ไปเช็คดูว่าไมล์แท้หรือเปล่าก็จัดได้เลย คันนี้ดูรถได้ที่แถวบางขุนเทียนนะครับ ท่าข้าม เอาเป็นว่าถ้าใครชอบนะครับ สนใจก็ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อดูนะครับ ในของ ซี อาร์ วี Club นั่นแหละครับ เขามีคนมาแชร์ข้อมูล มีคนมาแบ่งปัน มีทั้งช่าง มีทั้งอะไหล่ ดูซิอะไหล่แถวบ้านเรามีไหม ร้านเก่งๆมีไหมแถวบ้าน ถ้ามีก็น่าสนใจครับ เวลามันมีปัญหาจุกจิกขึ้นมา จะได้วิ่งไปหาช่างได้เลยทันทีนะครับ ไม่ต้องไปไกล แล้วก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเองได้นะครับ จากนั้นก็รีบโทรเจรจา คันนี้ไม่ทันไม่เป็นไรครับ รอคันหน้า แต่คันนี้ก็ถือว่าศึกษาไปก่อนนะครับ แต่ถ้าใครพร้อมก็ควรเจรจาทดลอง แล้วก็ต่อรองราคาได้เลยนะครับ สำหรับพี่น้องที่ยังไม่ได้รถที่ถูกใจก็ช่วยกดติดตามไว้นะครับ แต่ถ้าคิดว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่กดติดตามและรับชมของผมด้วยดีเสมอมา เอาเป็นว่าถ้าชอบก็สามารถจะหาความรู้ได้ ใน YouTube ก็มีนะครับ มีคนไปแชร์ มีคนไปรีวิว เทคนิคต่างๆ การซ่อมบำรุงอะไหล่ที่ไหนถูก ช่างที่ไหนเก่งก็มีหมดครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราสนใจและใส่ใจและอยากได้มันมาจริงหรือเปล่า ถ้าสนใจจริงชอบ